ไปหน้าอีกคือเก่าจ้า จ้าว่าพากันเบิดเห็นหยังรถ ช่วยพ่อเหรอ เก่งจังเลย อาดอนเก่งจังเลย มาช่วยพ่อตัดหญ้าเหรอลูก ทำไมหนูเก่งอย่างนี้ วิ่ วิ่ เก่งจังเลยว่ะ เก่งจังเลยว่ะ ปลาแห้งแล้ว แห้งจริงๆด้วยแห้งมากเลยไม่เหลือแล้ว อะไรเนี่ย นี่พี่น้อง แห้ง ค่ะแข็งแน่พุ่น นี่คืออะไร ว้าย ปลาปลา คืออะไรพี่น้อง แล้วนี่ปลาคอนปลาคอน ปลาคอหน่อยคอใหญ่ เต็มพุ่น คอนคักคอนแน่